คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงและไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ครับผมก็วันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับอ่าอยู่กับกับโกนะเพื่อนนะ โอ้โหวันนี้ ดึกดึกดื่นดื่นนิดนึงนะเพื่อนนะพี่โจ๊กโทรบอกว่าวัวเข้าดีว่ะเข้าดีว่ะเข้าง่าย แต่แกแตกไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวโก้ลองดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็ตีสามโดยประมาณนะครับ ลองดูแล้วกันว่าวันนี้ทุนร้อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นกันแบบเดิมก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนเริ่มต้น แล้วค่อยๆลดเปอร์เซ็นต์ลงใน ตอนที่มันทำกำไรสูงขึ้นนะประมาณสัก พันหนึ่งโกก็จะลด ลดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การลงทุนในไม้ลงนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะ ฝากกันไว้ว่าดูกันเป็นวิทยาทาน ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ไม่ต้องทำตามนะวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ดีอย่างที่เขาว่าไหมนะเพื่อนๆนะ ก็โอ้โห ต้องตื่นมา โอเคอ่ะลองดูนะ คือโก้เพิ่งเพิ่งแตกไปแบบเยอะด้วยนะเกมนี้นะเพื่อนนะโอเคอู้เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยมาง่ายจริงว่ะ big win ไปที่สามร้อยหกบาทนะ โอเคก็ยัง big win มาไวอยู่เช่นเคยนะตามสไตล์ไม้เล็กๆนะ ขยับนะครับอันนี้ขยับไปที่ยี่สิบนะครับเพราะมันเกินสองร้อยมาแล้วนะ ก็จะเล่น สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยนะครับหลังจากโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะอย่างนี้มันน่าจะ work นะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเอาสักเท่าไหร่ได้จากมันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทรไปขอบคุณแกกันนะโอ้โห โอเคสวยฮะอย่างนี้ เกือบพันแล้วนะ ยังไงโดดไปดิโอ้โห จริงๆน่าจะโดดไปนะมายี่สิบเองนะ เบ่งรอบที่สามอ่าเรียบร้อยโดดนะครับ ดูมันจะดีไหมนะน่าจะดีอยู่นะ เฮ้ยขอเต็มไปเลยเต็มไปเลยขี้เกียจลุ้นนานจะนอนต่อ ช่วงนี้รู้สึก ขั้นเนื้อขั้นตัวนิดนึงนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าโควิดหรือเปล่านะช่วงนี้ก็ระบาดเยอะเหลือเกินนะครับ เอามามามาเลยเอามาเลย ไม่มาเยเคให้กูลุ้นหลายๆรอบ อ่ะประทัดก็เอาให้จบๆมา เร็วๆ โอ้โหสองแถวเย็ดเค ไม่น่าโดดเลยเสียเวลา โอเคอ่ะทองยังมาปลอบใจโก้นะ โอเค big win กันไปสี่ร้อยครับ ถึงพันอย่างวันเนี้ย ไม่ถึงนะ ยังดันไม่ได้อะ โอเคเรียบร้อยมาอีกสี่ร้อย ก็มาง่ายดีนะครับ ลองดูว่าเดี๋ยวตอนดันไปที่ไม้สูงทองจะยังออกดีอย่างนี้อยู่หรือเปล่าเนาะ อ่ะ สี่สิบนะตามสเต็ปของผมนะเพื่อนนะ ดูไว้เป็นแนวทางนะเพื่อนนะ ไม่ต้องไปเล่นตามก็ได้นะดูสนุกสนานนะ โอ้โห ส้มมานิดนึงโอเคสองรอบติด เฮ้ยหลายรอบอยู่นะ ยังไงฮะ อือหือ อุ้ยโหเจ๊เข้ ถ้ามีหนึ่งด้านช่องแรกสักตัวแล้วเมื่อกี้โอ้โห แม่งไปกองอยู่ช่องสองช่องสามหมดเลยโอเคบิ๊กวินไปที่พัน สองร้อยสิบสองนะครับ ขยับมาที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่เนาะ โอเคเอาอังเปามาสองแถวเนาะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะเพื่อนนะตื่นมาเล่นแบบโอ้โหดึกเลยนะ เฮ้ยโอ้โห โดดไปดิ โอ้ เฮ้ย พี่โจ๊กบอกว่าเข้าดีเนี่ยสงสัยมันแตกกันไปหมดแล้วคนอื่นเขาได้กันไปเยอะแล้วนะเพราะว่า ชัวร์เลยเนี่ยชัวร์เลย นั่นไงกูว่าแล้วโอเค เฮ้ยยังได้ทองอยู่ ถือว่ายังพอได้อยู่นะอ่าโอเคให้อภัยนะ Big win ไปที่แปดร้อยนะครับ กลับมาอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งเนาะ ยังไม่ดีดไปไหน โอ้ยมาสักทีโดดสักทีไม้สี่สิบเนี่ย ขอคูณสิบสักรอบจะไปนอนแล้วนะเพื่อน <laughs> โอเค ออกมาหนึ่งแถวว่าโอ้โห โอเคอ่ะยังได้อยู่เนาะ หีบนะได้เท่ากับทองแล้วล่ะ โดดไป โอ้โหขาดตัวเดียว ไม่งั้นคูณสิบส้มหล่นนะหล่นใส่หัวนะ อ่าเรียบร้อยมาขอหนักๆดอกเดียว ขอหนักๆเลยดอกเดียวเลย ให้ไวให้ไวที่วัว จะได้เป็นลูกรักต่อไปนะว่าอ่างเปามา ว่ากูได้ส้มแน่เลยวันนี้ ไม่ใช่ไปเฮ้ย อ่ารอบสองก็อย่างนี้ ชัวร์ ไม่ใช่โอ้โหไอ้เหี้ยแถวเดียว <laughs> ขออภัยคำหยาบเพื่อนๆนะไว้เซ็ง วันนี้ดันยากเหลือเกิน มันน่าจะหมด ช่วงเวลามันไปแล้วนะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเทคนิคที่ที่โค้ชใช้นะก็ใช้ได้ส่วนใหญ่ทุกได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ ขอแค่มันทยอยแบบทำกำไรเพิ่มขึ้นนิดนึงเราก็ปรับไม้ปรับไม้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมเล่นให้เพื่อนๆดูหลายๆครั้งนะครับ โอเคอ่ะ โดดไปดิโดดไป รอบนี้ถ้าโดดอีกน่าจะน่าจะดีนะเพราะว่าเมื่อกี้เกลือหนักหนักเลยโอ้โหแม่งส้มแถวเดียว โอเค โอเคอ่าทองห้าตัวนะ หนึ่งพันสองร้อยนะครับบิ๊กวินกันไปเนาะ น่าจะเท่าไหร่วันเนี้ย อืม พันเจ็ด ยังไม่ดันแล้วกันเนาะ เรื่อยๆไปก่อนโอเคโอ้เกือบเต็ม เจ็ดเก้ตัวเดียวมึงก็ไม่ให้กู โอ้โห เหนื่อยนะเนี่ยจะได้ไหมกูว่าอาจจะหมดนะวันนี้นะ คือมันอาจจะผ่านช่วงเวลาที่มันแจกไปแล้วอะ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆโกช้าเองด้วยนะเพื่อนๆนะรับโอ้โห อ่ะหีบนิดนึง ไม่น่าจะไปไหนไกลแล้วนะ เท่าที่ดูนะครับ เงียบจัดโอ้แล้วก็ไม่ไม่เด้งไปไกลด้วยนะครับ ทองมันมาแต่มันไม่ได้มาบ่อยพอที่จะทำกำไรอ่ะถ้าโดดมีลุ้นนะครับคราวที่แล้วเกลือไปแล้วนะ รอบนี้อย่าเกลือนะ แต่มันก็มีนะเพื่อนนะแบบ แม่งซวยซ้ำซวยซ้อนก็มี เฮ้ยเฮ้ยถุงถุงถุง เฮ้ยตัวนี้ดีนะ นานๆได้ที มาเถอะ มาเถอะลูกเอ้ย พี่วัวทอง ลูกรัก อ่ะสวยครับอย่างนี้มีลุ้นนะเพราะมันเป็นรอบที่ โอ้โหสองแถวโอเค โอ้โหไม่เต็มไปวะ super mega นะครับ สองพันเนาะ น่าจะเต็มไปนะเพื่อนนะ น่ะขาดไปสองตัวนะ ก็ขยับไปอีกเท่าหนึ่งแล้วกันนะครับแปดสิบวัดวัดไปเลย พอแล้วนะ ดึกแล้วไม่ไม่ไม่ฝืนแล้วนะครับ ดูวันนี้ค่อนข้างหนืดแล้วกัน หนังเหนียวเกินนะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ทอง สองแถว super mega ไปแล้วมันโดดติดๆนะเดี๋ยวดูไม้แปดสิบ เนี่ยลายผสมกลัวมันจะไม่ไม่จ่ายมากอีกแล้วนะ เฮ้ยทองทองทองขอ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  เดี๋ยวเค คูณสิบก็ได้มา ประทัดก็เอามาตอนนี้ก็เอามา โอ้โห อ่ะโอเคอ่างเปาก็ได้วะมาเลย เย็ดเค โอ้โห อ่ะ ลองดูอีกที ขยับนิดนึง โอ้โห เอ้า เฮ้ยมึงโดดงี้เหรอ โดดดีนะแต่ไม่ได้จ่ายนะครับ สองรอบติดแล้วนะรอบที่สามจะเกลืออีกไหมนะ โอเคโอ ได้คูณสิบอยู่นะเพราะมันเกลือไปสองรอบแล้วอะโอ้โหแต่มันก็โดดติดกันอยู่นะ โชคดีที่โกดันขึ้นมาเมื่อกี้ด้วยนะครับดันมาเป็นร้อยยี่เนาะ super mega จบไปที่หกพันนะโอ้โหวันนี้แบบ เหนื่อย ก็ถือว่ามันก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าได้ยาก กว่าปกติ ไม่ทันไงไม่ทันไม่ทันช่วงเวลาเล่น ก็แปดพันกว่านะครับเกือบหมื่นเนาะ วันนี้สักหมื่นก็พอละ ขอทองไว้สัก สองแถวแบบกรอบๆนะมา แน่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  มาทองมา กูรู้มึงไม่โดนหรอกโอ้ <coughs> ส้มนิดหนึ่งโอ้ย เจ็ดเค อ่า กดบทแม่งเลย พอละจะนอนแล้วนะเพื่อนๆนะวันนี้ขออภัยงงเงียนิดนึงนะครับ ไป โดดนะ เมื่อกี้เพิ่งคูณสิบไปนะรอบนี้อาจจะ <laughs> อาจจะต้องกลับบ้าน กลับบ้านนอนกลับบ้านเก่านะ วันหลังค่อยเติมใหม่โอ้เย็ดเคอาโอเค เฮ้ยอังเปาว่ะ มาเฉย มาไงวะเนี่ย super mega นะครับอย่างนี้แน่นอนน่าจะเท่าไหร่วะ คูณสิบเนาะได้เราได้คูณสิบด้วยก็ประมาณ โอ้โหเมื่อกี้จะหมดอยู่แล้วนะ กะว่าน่าจะเหนียวแต่แม่งก็มานะ เอ่อทำกำไรสองรอบติดติดรอบนะจากการวัวโดดนะครับ คูณสิบสองรอบเลย โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะมันก็ถือว่าได้อยู่นะครับโอ้โหแต่แบบ ก็ยากอยู่นะก็เมื่อกี้ก็เกือบ เกือบหมดโตดอยู่นะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวทำคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆนะเพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ไปนอนก่อนนะจ๊ะ